เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำจุดฟาร์มกันต่อนะครับ หลังจากที่ทำไปฟาร์มถึงเลเวล 50 นะ คลิปนั้นเนี่ยการฟาร์มถึงเลเวล 50 ก็คือจุดสุดท้ายจะเป็นไทเมนนะครับ แล้วตอนนี้เราจะมาเริ่มที่เลเวล 54 เลยนะครับ พอถึงเลเวล 54 ปุ๊บ เราจะไปกันที่ Blue Crab Island นะครับไปดูกันจุดฟาร์มที่ Blue Crab Island และเหยื่อที่ต้องใช้เนี่ยเอาซื้อใบอนุญาตก่อน ใบอนุญาตซื้อไปเลย1วัน มีมากกว่านั้นก็ซื้อไป มันอาจจะอยู่อีกประมาณ4เวลนะครับ อยู่ที่นี่ โอเคมาถึงแล้วก็ปรับเวลาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็จะขึ้นเรือไปกันจุดฟาร์มนะ จุดลงเราจะลงตรงจุดเช่าเรือนะครับผมแล้วก็ขี่เรือออกไป โอเคพอเรามาถึงจุดตกเนี่ย เราสังเกตให้สังเกตเรือตรงนี้นะครับ มันเป็นเรือขนทรายใช่ไหม แต่ผมมองให้มันเป็นเรือดำน้ำนะ ไม่ได้มองให้มันเป็นเรือดำน้ำหรอกก็คือ กูเข้าใจว่ามันเป็นเรือดำน้ำมาตลอด โอเค เราจะตีผ่าประมาณตรงนี้นะครับ ถ้าจุดตีอย่าปลอมนะ ใช้ Major Popper ครับ อันนี้มีแต่ตัวใหญ่นะก็เลยลองตีดูจะเข้าไหมเดี๋ยวรอดู ถ้าจะเข้าก็จะเป็น tarpon นะครับเข้าแล้ว tarpon ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ พยายามสังเกตนะ เวลาตีอ่ะ สังเกตที่น้ำไว้ถ้ามีคลื่นมีอะไรเข้ามาเนี่ย เราหยุดรอก่อนก็ได้นะครับ รอมันกินแล้วค่อยวัด13 โล มันจะมีถึง 50 โลเลยนะ โอเค จุดนี้พอแค่นี้นะครับ แต่ว่าจะไปเป็นจุดหน้าดินของบ่อนี้ จุดหน้าดินก็จะอยู่จุดที่ผม mark ไว้นะครับ นะผม mark ไว้ทางด้านซ้ายใน map เห็นปะ นี่ข้างหน้านี่ เราจะขึ้นตรงนี้นะครับ จุดที่ mark เสร็จปุ๊บ แล้วเราจะมาตกหน้าดินกันตรงนี้ อ่ะดูไว้จำไว้จะเห็นกังหันลมเยอะๆ เอา stand มาวาง วางประมาณตรงนี้ แล้วเหยื่อที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่เอาชัวร์ๆแล้วก็จะเป็น shiner นะครับ หรือจะเป็นพวกเหยื่อของบ่อนี้เลยก็ได้นะจะพวก flicker bullet นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ตีกระจายกระจายรอบๆนี้ได้เลยครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลาที่จะกินเนี่ยจะเป็น red drum อันนี้ไง red drum เป็น black drum เป็น snook เป็น tarpon เป็น permit อะไรพวกนี้นะครับ เยอะอยู่หลายพันเลยแหละ อย่างนี้ก็เป็นสนุกน่าจะเป็นสนุกปะ ปากแหลมๆนี่สนุกแน่ อ้าว red drum 8 โล มันจะมี black drum อ่ะ black drum มาโดดไปถึง 40 โลอะไรแบบเนี้ย จะมีมาแจมเรื่อยๆ สนุกบ้างอย่างเงี้ย4 โล แต่มันจะเข้าเรื่อยๆนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวเหงาแน่นอน อ่ะเป็น bonefish ก็มีนะ หลากหลายชนิดนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ fix ไปที่ชนิดเดียวนะครับ แล้วบ่อนี้เนี่ยเราจะฟาร์มจนถึงเวล58แล้วเราจะไปบ่อต่อไปนะ จะเริ่มฟาร์มตั้งแต่54ถึง58แล้วก็ไปบ่อต่อไป อันนี้น่าจะเป็น permit ครับ ตัวใหญ่ๆ ตัวแบนๆเป็น permit 5โล อันนี้งอเยอะแดงด้วย ตัวอะไรเอ่ย tarpon อ๋อเป็น permit ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย8โล ประมาณนี้นะครับผมเราจะฟาร์มบ่อนี้ยาวไปจนถึงเวล58เดี๋ยวเราไปดูบ่อต่อไปกัน บ่อต่อไปที่เราจะไปเนี่ยก็คือมากุมากุนะครับ นี่เวล58นะ ซื้อใบอนุญาตให้เรียบร้อย เหยื่อที่ตกยังคงเป็น shiner อยู่หรือ red minnow เลยก็ได้นะครับ โอเคเราจะเข้าไปดูในบ่อกัน จุดฟาร์มบ่อนี้เนี่ยจะมีแค่2จุดนะครับ ที่คนนิยมฟาร์มนะ หรือที่ผมนิยมฟาร์มแล้วกัน โอเค ลงที่จุดเช่าเรือนะครับ จุดแรกเราจะขี่เรือไป ไม่ใช่จุดแรกหรอก ทั้ง2จุดจะต้องขี่เรือไปนะ โอเค เราจะไปดูจุดแรกก่อน ที่นิยมนิยมตกนะครับ มันคือจุดในซอกนั่นเอง เดี๋ยวซอกนี้จะเป็นแอ่งน้ำตื้นมากเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วค่อยๆขี่เรือเข้าไป ถึงประมาณนี้ค่อยๆสังเกตนะครับ มันจะมีแผ่นไม้วางอยู่นะ แผ่นไม้เนี่ยเราสามารถขึ้นไปยืนแล้วก็วาง stand อะไรได้นะครับ พยายามมาตกห้อง private นะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะยืนทับกันนะ มันจะมีคนตกอยู่ด้วยแล้วจะยืนสิงกันมันจะน่าหงุดหงิดนะ จุดที่ตกก็ตรงที่ผม mark ได้เลยครับ เบ็ดที่ใช้เนี่ยสักเบอร์7เบอร์8ก็ได้นะ อันนี้ผมใช้เบอร์6อยู่นะ ตกให้ดูก็ได้เบอร์6ขี้เกียจเปลี่ยน เหยื่อเป็น shiner หรือ red minnow นะครับ red minnow ก็คือปลาสร้อยที่มันจะตัวใหญ่กว่านี้นิดนึง อันนี้จะใช้เป็น shiner ให้ดูนะ ปรับเวลา peak ให้เรียบร้อยอย่าลืมนะครับ เราจะฟาร์มบ่อนี้ยาวจนถึง60ต้นๆนะ ประมาณ64หรือ63นะ อ่ะมาแล้วตัวแรกเห็นไหมมาถึงมันบึ้มเลยใช่ไหมมันไม่ได้ติดๆก่อนนะ มันบึ้มเลยนะ กระดิ่งดังพร้อมกับเสียง stand เลยนะ น้ำหนักไซส์เนี่ยตั้งแต่ 20 โลนะครับ จนถึง 80-90 โลถึง trophy นะ แต่ยังไม่มี unique นะครับ อันนี้ 59 โล เป็นปิรันย่าครับ อันนี้เป็นปิรันย่า ถ้าไม่อยากให้มันเงียบจนเกินไปก็ใช้เบ็ดเบอร์ 6 แบบผมก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะเข้าเรื่อยๆอยู่ โอเค จุดที่ 2 เราลงเรือมาเราจะขี่ออกขวานะครับ ขี่ออกขวาทางนู้นนะ ขี่เลาะขวาไป เราจะขี่เลาะขวาไปเรื่อยๆนะครับ สังเกต เกาะข้างหน้าไว้ดีๆ มันจะอยู่ทางขวาของเกาะนะ แล้วมันจะมีที่ยืนสามารถไปตกหน้าดินตรงนั้นได้นะครับ เราเลาะขอบไปเลย ข้างหน้าครับเป็นจุดที่ผม mark ไว้ดูดีๆสังเกตดีๆว่าจุดเดียวกันไหม มันจะเป็นที่ราบให้เราอันนั้นได้โอเคเดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกัน นี่ข้างหน้านี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้นิดเดียวเนี่ย นี่ตรงนี้นะครับ ถ้าคนดูไลฟ์ก็จะเห็นพี่มาฟาร์มตรงนี้อยู่พักใหญ่ๆเลยนะ นี่ตรงนี้แล้วเราก็จะตั้ง stand ประมาณนี้ อันนี้ก็จะตีไกลกว่าจุดเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับแต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ตีไปเลยเดี๋ยวบริเวณนี้กินทั้งหมดเลยเนี่ย ถ้าอยากได้ตัวใหญ่ก็ใช้เบ็ดใหญ่ขึ้นมาหน่อย มาแล้วไม้แรก อาจจะเจอปลาอื่นมากวนบ้างอย่างพวก อะไรนะ โซลูบิมใช่ไหมปลาดุกโซลูบิมหรือว่าเป็นจำพวก อะไรต่างๆนี่ก็28 โล โอเคอย่าลืมนะครับจุดฟาร์มมีอยู่2จุดหลักๆนะหรือว่าถ้าเจอที่อื่นอยากไปลองฟาร์มก็ไปฟาร์มได้นะเราจะปิดด้วยที่ตัวนี้นะครับบ่อนี้เดี๋ยวเราจะไปบ่อต่อไปกันละ ตัวนี้น่าจะมีไซส์เห็นไหม50 โล ประมาณนี้นะครับแต่บ่อนี้ยังไม่มี unique นะสูงสุดแค่ trophy นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันบ่อถัดไปนะครับเราจะฟาร์มที่นี่ยันเวล63หรือ64นะผมจำไม่ได้ว่าบ่อถัดไปเวลอะไรประเด็นอะ โอเค บ่อถัดไปเนี่ยจะเป็นบ่อ63นะครับชื่อบ่อว่ามาลอนริเวอร์นะเป็นแม่น้ำมาลอนนะครับผมที่โบลิเวีย ซื้อใบอนุญาตให้เรียบร้อย โอเคบ่อนี้ก็จะมีจุดฟาร์มหลายจุดหน่อยนะครับเซตเป็นคันหน้าดินไปนะ เบ็ดเบอร์7เบอร์8ถึงเบอร์10ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็น เบอร์10เลยแล้วกัน ถ้าจะครอบจักรวาลจริงๆพยายามใช้เล็กปีนาวเลยไปเลยนะครับหรือว่าแต่บ่อนี้มันก็จะมีเหยื่อเฉพาะมันอย่างเช่นตับหมู ตับไก่อยากให้น้องกินตับใช้ตับหมูได้ ประมาณนี้นะครับหรือถ้ามีตับไก่เขาเรียกอะไรไก่นะเมื่อกี้มี meat shock นี่ก็กินครับ จุดตกมันจะมี2จุดหลักๆนะครับ หมายถึงว่าที่เขานิยมไม่ต้องที่เขานิยมหรอกที่นักวันนิยมนะครับจุดนี้ โอเคจุดนี้ นี่ตาม mark นะ mark ไว้นะครับ เดี๋ยวลงแล้วก็ตีไปประมาณนี้เลยนะมีคนตกอยู่เห็นไหมเขาเอาปลาดุกมา มันจะมีปลาดุกเหลืองนะครับ ปลาดุกเหลืองปลาดุกหางแดงอะไรพวกนี้ วาง stand คู่กับเขาประมาณนี้เลย จำไว้ข้างหน้านี้กินทั้งหมดเลยนะครับ เราตีไปอาจจะไกลหน่อยนะมันตีมันต้องอาจจะไกลหน่อยแล้วถ้ามันกินพร้อมกันเนี่ยก็อาจจะลำบาก แต่มันมีไซส์เล็กมากวนเรื่อยๆนะครับพวกปลาดุกโบราณชนิดอื่นๆอ่ะ นะมาแล้วตัวแรก ยังตีเบ็ดไม่ครบเลยอะ เห็นไหมเอาเลยแล้วกันนะ ถ้าได้หางแดงเนี่ยหางแดงก็เกือบ100 โลนะ 70-80 นะ ปลาดุกดำหางแดงอะ red tail อะนะเคยได้สูงสุด78 กิโลนะ เราจะฟาร์มตรงนี้บอก63ยาวไปถึง68นะครับอันนี้ยังไม่เห็นหัวมันเลยเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ดุกเหลืองหรือดุกหางแดง อันนี้เป็นดุกเหลือง เห็นไหม24 กิโล กินอะไรเมื่อกี้กินตับหมู อ่ะกระดิ่งดังแล้วเท่ากับว่ากินแน่นอนนะครับ แต่จะเป็นปลาอะไรแค่นั้นแหละ ในไง49 โลเป็นไงล่ะก็ไม่ธรรมดานะ red tail ดูตัวนี้ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่นะ ไม่เล็กนะไม่เล็กนะผมว่าไม่เล็กนะตัวเนี้ย โอ้ยไม่เล็กนะ unique เลยเป็นไงล่ะ โอเค ได้เวลตั้ง 16,000 นะ เนี่ยครับ red tail นี่คือ red tail ปลาดุกหางแดง นะครับจริงๆก็จะโฟกัสอยู่2ชนิดแหละปลาดุกหางแดงกับปลาดุกเหลืองนะเพราะมันจะมี unique แล้วเราก็จะได้เวลเยอะหน่อย โอเคเดี๋ยวเราจะฟาร์มตรงนี้ยาวไปจนถึง68นะครับพอ68ก็จะเป็นจุดจบแล้ว โอเคเราจะไปฟาร์มบ่อต่อไปกัน โอเคบ่อต่อไปที่เราจะไปฟาร์มเนี่ยจะเป็นบ่อเลเวล68ที่บราซิลนะครับผมAmazonian Mate นะ โอเคจุดจะฟาร์มหลักๆมันจะมี2จุดและปลาเป็น2ชนิดไปนะครับ 2-3 ชนิดไปเราจะลงจุดเช่าเรือก่อนเราไป private เลยเดี๋ยวมันจะรก บ่อนี้ที่เขาจะฟาร์มกันก็จะเป็นฟาร์มฉลามกับพีไรบ้าแล้วก็ฟาร์มปลาช่อนอเมซอนนะครับ เพราะปลาช่อนอเมซอนมีถึง unique ที่นี่มี unique แล้วนะครับ จุดฟาร์มฉลามจะมีอยู่หลายจุดอยู่2 3 4 5 จุดแต่จุดที่ผมฟาร์มก็จะเป็นจุดแรกจุดนี้ข้างหน้าใกล้ๆนี่เลย ใช้เป็นตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เหยื่อปลอม นี่เข้าละ ถ้าเข้ามันจะตับเดียวแบบนี้นะครับถ้ามาเล่นก็คงจะไม่ใช่ฉลามนะอาจจะไม่ใช่ฉลามนะ แล้วถ้าฉลามกินอ่ะน้ำมันจะเดือดประมาณนี้นะครับเห็นไหมมันจะเดือดเป็นวงรอบๆ ประมาณนี้นี่ก็ฉลาม70 โล ประมาณนี้ละกันจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่ง จุดตกฉลามกับปลาดุกพิไรบ้านะ เราจะต้องเข้าช่องแคบตรงนี้ไปนะครับ เพื่อจะออกสู่ทะเล ไม่ถึงทะเลหรอก เป็นทะเลน้ำก่อย นะออกซ้ายก็ยิงยาวไป แล้วค่อยไปหักขวาข้างหน้านะครับ ตรงนี้เป็นร่องน้ำนะ ถ้าด้วยเทคนิคการขับเรือเลยเนี่ย อัดกระแทกไปจำไมไปเลยครับ ไม่ต้องไปชะลอนะ เรือมันไม่มีพังนะ กระแทกไปแม่งเลย ซึ่งเราเลี้ยวไม่ทันอยู่แล้วอะอย่างเงี้ย โอเคไอ้จุดหนึ่งที่เราจะไปเป็นจุดใต้สุด ไม่ใช่จะเรียกว่าใต้ไหมอะจะเรียกว่าไกลสุดเลยก็ได้อะไม่ใช่ใต้ก็ได้ เราจะขี่ยาวไปตามขนานตามขอบไปเลยนะ จะเห็นจุด mark ใน minimap นะครับ ในจอนะ จุด mark เยอะแยะเลยที่น้า mark ไว้นะครับ เราจะเลาะขอบประมาณนี้ พอถึงนี้แล้วก็หยุดเลย หยุดแบบนี้คือการกดทิ้งสมอเลยนะครับ แล้วก็ยกสมอขึ้นด้วย มาแล้วครับ ประมาณ 3-4 ไม้นะ พอเปลี่ยนมาเป็นกลางคืนก็ 3-4 ไม้นะครับ ดูจะเป็นปลาดุกหรือเป็นฉลามนะ ถ้าเป็นฉลามมันก็จะขึ้นเดือดๆหน่อย อย่างนี้ผมว่าน่าจะเป็นปลาดุกนะครับ มองไม่เห็นตัวเลยอ่ะ เป็นปลาดุกครับผม เป็นพีไรบ้านะ แต่บริเวณที่ตกเนี่ยทั้งพีไรบ้าและปลาดุกก็จะเป็นรอบๆเกาะนี้นะครับ หรืออาจจะมีจุดอื่นที่น่าสนใจก็ไปลองกันดูนะ โอเค 58 กิโล ต่อไปเนี่ยจะเป็นจุดตกอาราไพมานะครับ ที่มียูนิคที่ผมตกกันอยู่ประจำนะ โอเคเดี๋ยวจะพาไป โอเค จุดที่จะตกกันจะเป็นจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเปิด minimap ให้ดูอีกรอบนึงนะ โอเค จากท่าเรือนะครับ ท่าเรือคือตรงนี้นะครับ ท่าเรือคือตรงนี้ เราจะขี่เป็นเส้นมาอย่างนี้ ฟึบ แล้วก็มาเข้าตรงนี้ แล้วก็เข้านี่ แล้วก็มาเส้นนี้นะครับ จนมาถึงตรงนี้นะ ดูดีๆ ให้ดูอีกรอบ ดูดีๆนะ ไกลหน่อยนะ โอเค มาตรงนี้เนี่ย เราใช้เบ็ดเบอร์10ไปเลยนะครับ เป็นหน้าดินล้วนนะ ยัดเบ็ดเบอร์10ไปเลยนะครับ เป็นเบอร์เบลดก็ได้ เหยื่อก็กินหลาย ๆ อย่างนะครับแบบอาราคูมินาวพวกเนี้ยอเมซอนซาดินพวกนี้ก็กินนะครับ แต่แนะนำให้ใช้เหยื่อเดียวไปเลยจบ ๆ นะ เพราะนาก็ใช้เหยื่อเดียวนะครับ เป็นอเลมินาวเนี่ยซื้อมา500กว่าเห็นไหมใช้เหยื่อนี้จบเลย เราจะฟาร์มนี่ยาวจนเป็นจุดส่งตัวยาวไปถึง 75 เลยนะครับ จนไปถึงคองโกเลยนะ ฟาร์มตรงนี้ยาวๆ unique เนี่ย unique อาราไพมาตรงนี้เนี่ย สูงสุดได้ถึงเกือบ 180 กิโลเลยนะครับเพราะนาเคยได้ 178 มาแล้วรอบหนึ่ง ไม่อยากจะคุยเท่าไหร่หรอก นี่ โอเคเราจะตีไปละแวกนี้กระจายกระจายไปเลยนะครับ ใส่อย่างนี้เลย 5 คันจบนะครับ แล้วก็รอยาวๆ ถ้ามามันก็จะมากินพร้อมกัน หลักๆ size young เนี่ยไซส์ลูกมันเนี่ย จะอยู่ที่ 34 30 โลกว่าๆมี 28 ผมมาบ้างนะครับ แต่ถ้าใหญ่เลยเนี่ย ระดับกลางก็จะเป็น 50 60 ใช่ไหมถ้า trophy ก็จะเป็น100ต้นๆ ถ้าจาก 130 ขึ้นมานี่น่าจะเป็น unique ทั้งหมดละโอ้ย ถ้ามาอย่างนี้แปลกๆเลยผมว่า trophy แล้วมั้งเนี่ย โอ้50 กิโลนะครับ 33 กิโล เห็นไหมกินกินจนเอาเบ็ดลงไม่ทันเลยเห็นไหมกินแม่งอย่างเดียวเลย ถ้าเราไปตีฉลามเนี่ยบางทีอาจจะขี้เกียจตีปลอมหรืออะไรแบบนี้ ถ้าตกทุ่นล็อกสมอก็ไม่ได้ เดี๋ยวเรือก็ไหลขี้เกียจตั้งเลย ก็มาตกตรงนี้ได้เลย โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็แนะนำถึงนี่นะครับ ก็น่าจะเป็นจุดแนะนำจุดสุดท้ายแล้วล่ะ จนถึง 75 นะ หลังจากนั้นก็คงเป็นคองโกก็คงไหลยาวกันละ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนครับผม